สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Bowling ค่ะ
เป็นไรอ่ะอ่ะต่อค่ะ
รอก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะทุกคนค่ะ เราก็กำลังเดินทางไปที่ประเทศไต้หวันกันนะคะ ก็เดี๋ยวพอถึงแล้วก็
ทำไมพูดเบาจัง
คนโดนตัว
พังเลยปะ
อีห่าได้ยินอยู่แล้วแหละทีเนี้ย
คุณโบพูดคำหยาบอ่ะ
โอ๊ยพูดไม่ได้
เดี๋ยวไปตัดออก
ตัดออกแน่นอน อีคุณภูมิไปแล้วนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่คาดคิดว่าจะได้ไปเปิดเดทไซ
อ่า ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสไตล์ไต้หวัน ใช่ไหม
แปลกๆอ่ะ
ไปดูรีวิวอีคุณภูมิที่กินไปแล้วดีกว่า
มันร้อนมากอ่ะแล้วมันก็มีความเค็ม กินเร็ว ก็ดีนะ
ยังบ่นอยู่เลย
โอ้กินเหมือนเห็ดหอม
เป็นไรคะ อร่อยตั้งแต่คำแรก ร้อนนะจริงๆผ่านไหมคะคุณโบฮะ
ราคาถูกให้ผ่าน
พอหรือยังคุณจะได้แดกต่อ
เออให้
ก็มันถูก
อี คุณภูมิก็แบบอุ๊ยก็นึกว่าอร่อยเว้ย
ไหนลองกินอีกทีสิ
ครับ
มันก็แบบ ไม่ได้จืดขนาดนั้นอีคุณภูมิ
มันก็หอม
แต่มันก็จืดสำหรับบ้านเราอะแกมันเหมือนชาที่แบบ
ใช
สมัย 10 บาทอะแล้วก็แบบไม่ใส่น้ำตาลเป็นชา
่
original อะ
ใช่
แกแค่ day หนึ่งก็วุ่นวายแล้ว
วุ่นวายมากกว่าจะได้กิน คลิปล่มแล้วอันนี้อะไรอ่ะตก
แกคริสต์มา
느껴지던 눈 빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지.
ส
그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만.
ไม่น่ามากอ่ะ
โอ้โห
พังแล้ว
아직은 무거운 구두의 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝 손을 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있. Boy, I'm kinda new to this. 어떻게 말해야 되지? 그냥 솔직히 말할게. Baby, I think I'm in love.
ลมแรงมากเวอร์อะ ตรงนี้นะคะแบบเป็นแลนด์มาร์กอะใครไม่มาถือว่าพลาดเขาบอกมาไม่ถึงไต้หวันนะ
อ่า
เออเอาสิ
อะไรที่ยืนอยู่นี้คืออะไร
ยังไม่ได้เข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในค่ะ ข้างในเขาก็จะมีทหารผลัดเปลี่ยนเวรกันค่ะ
There is something going between
Me, you, me, you, me, you, me, you, it's you and me, you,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  it's you and me, you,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  it's you and me, and you.
นี่เราจะพาไปดูทหาร ทหารเป็นคนจริงๆเว้ย
จริงเหรอ
นี่คือทหารแบบคนจริงๆ
แกเขาหลอก
แบบเหมือนหุ่นมาก
ใส่ซูมซี
เนี่ยซูมได้แค่เนี้ย
ซูมอีก
แกคือแบบเขานิ่งมากอะทหารแบบนิ่งเวอร์อะแกเขาเหมือนหุ่นมากอะนิ่งเวอร์
ลองไปส่องใต้กระโปรงท่านเจียงไคเช พี่นุ้ย
อันนี้คือถ่ายรูปเซลฟี่
ถ่ายวิดีโอด้านนี้ด้านนี้สว่างด้านนี้สว่าง ตอนนี้ก็อยู่ที่ Creative Park แล้วนะคะ
ค่ะ
เอออายคนวะต้องพูดแบบเนี้ย
ขนาดเลย
หน้าด้านมานานแล้วไม่ต้องอาย ที่นี่ก็มีร้านให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายค่ะ แค่นี้แหละจบ
อะไรอ่ะพูดเยอะๆหน่อยสิ
อะไรอ่ะ เออไอไส้กรอกอันนี้ไงแกแพงว่ะ ต้อง80 บาท ไส้กรอกหมูป่าป่ะแก
โซเชียลมูมิน
ไส้กรอกหมาเปล่า
โตเกียว
น่ากลัวปะ แบบเหมือนแบบหนังอะในหนังอะดูดิ
อะไร
สวย
เออ อะไรสวย
ๆวิว กลับไป เที่ยวต่อ หนึ่งสองสาม อืม เหมือนของไทย
น้ำตกก็เหมือนไทยแต่ก็เหนียวกว่า เออมันเหนียวกว่า อร่อยกว่า อร่อยกว่าค่ะ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านอะไรไม่รู้อะ 50
ร้าน 50อะไรอะ
50
ห้อยถ่ายแล้ว จะฝากค่ะ
เปิดว่าสังคมเปิดกว้าง นี่เว้ยมันต้องบรรยากาศแบบนี้สิ
กูมาเดินได้ทุกวันเลยอันเนี้ย
นี่ไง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 เออกูเข้ามาเดิน นะอ้ายนะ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 
เก๋เนาะ ปรากฏเขาด่า
อาจจะลองกินแล้วนะ
On the first day of Christmas, my true love gave to me a
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
On the first day of Christmas, my true love gave to me a
ข้างนอกมันเหมือนเป็นลูกอมเลยอะแก
ใช่ไหม
อร่อยมากอินคุณภูมิ
เออข้างนอกเหมือนลูกอม
เห็นไหมเออ นี่ค่ะร้านลุงคนนี้เสื้อดำ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้พูดมาเหอะ
สวัสดี ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทางขึ้นจะโคตรสูงโคตรสูง
เราย้อนไม่ได้เราต้องนั่งวนอย่างเดียว